มาจ้าทุกคนทำงานจ้า ทำงานแบบนี้ก็อยู่ตรงนี้ทำเกี่ยวกับแบบนี้ก็ต้อง ไม่รู้จะสรรหาคลิปอะไรที่ไหนมาให้เพื่อนๆได้ดู ก็อยู่ตรงนี้ก็ทำคลิปวิดีโอกับงานที่ทำอยู่ตรงนี้นะคะ เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน นี้ก็เป็นการ จัดยา หลังอาหารมื้อเช้าให้ผู้ป่วยนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทุกๆวัน เราจะดูแล ผู้สูงวัยติดเตียง ก็จะมีการทานอาหาร ทั้งหมดสี่มื้อนะคะ มื้อหนึ่งก็ ห่างกัน สี่ชั่วโมงต่อมื้อนะคะ ก็มีช่วงเช้าแปดโมงเช้า แล้วก็ห่างกันไปอีกสี่ชั่วโมงก็คือสิบสองนาฬิกานะคะ แล้วก็นับต่อไปอีกสี่ชั่วโมง ให้แบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบสี่มื้อนะคะ แล้วมื้อที่สี่ก็เป็นมื้ออยู่ที่ยี่สิบนาฬิกานะคะ กว่าจะให้อาหารเสร็จ ตกลงกันว่าเลิกงานอยู่ที่ยี่สิบนาฬิกานะคะ พอดีว่างานของเรา งานชิ้นสุดท้ายมันเริ่มต้นที่ยี่สิบนาฬิกานะคะ แล้วมันก็จะไปสิ้นสุดจบงาน อยู่ที่สามทุ่มนะคะ ดังนั้น เราเสร็จงานโดยสมบูรณ์แบบในแต่ละวันอยู่ที่สามทุ่มครึ่งนะคะ ก็ทำไปค่ะ ดีกว่าไม่มีงานทำนะคะ ทำไปพอได้ค่า สบู่ยาสีฟันนะคะ ปิดเอาไว้ค่ะ ไม่ให้เห็นว่าเป็นอะไรนะคะ อันนี้น่ารักไหมคะ เป็นเขาเรียกทั้งหมดนี้เขาเรียกกรงบดยานะคะ หรือครกบดยาค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้ได้อาบน้ำแต่เช้าก่อนเข้างานนะคะ รู้สึกสดชื่น ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะค่ะ ได้นับไหมคะ เท่าไหร่ อันนี้เก้าช้อนครึ่งนะคะ เก้าช้อนปาดแบบนี้นะคะ อาหารของเราก็ได้ผสมเสร็จแล้วนะคะ ที่ สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ไปค่ะ เราจะนำอาหารไปเสิร์ฟให้ผู้ป่วยเลยนะคะ มีอาหาร ก็มียาหลังอาหาร แล้วก็มีน้ำด้วยนะคะ มีน้ำเอาไว้ให้ทานหลังจากให้อาหารทางสายยางเสร็จนะคะ ไปค่ะ เราไปกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ